เจอกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Reading เจอกับ Bournemouth ครับ นัดเจอกันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพประจำวันที่ 29 มกราคมเวลาตี 3ตรงครับ มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Reading นะครับ ผลงานของพวกเขาตอนนี้ยังไม่มีอะไรโดดเด่นครับ แพ้สลับกับชนะ แต่ก็จะหนักไปทางแพ้ซะส่วนใหญ่ครับ ส่วนตัวผมมองแล้วยังไม่น่าหวังอะไรครับ เพราะต้องเจอกับบอร์นมัธที่ฟอร์มดุพอสมควรครับ มาต่อที่ทีมเยือนอย่างบอร์นมัธนะครับ วันนี้โคจรมาพบ Reading ที่ผลงานตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้ต้องหวั่นครับ แถมผลงานช่วงนี้ของพวกเขาก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดี เกมนี้ผมว่าบอร์นมัธน่าลุ้นกว่าครับ เกมนี้มองแล้วบอร์นมัธจัด 3 แต้มแน่นอนครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆ เพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ